สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวกันไม่น้อยค่ะตำปูปลาร้านะคะบักฮุงซื้อมาใหม่ๆกรอบๆเลยค่ะตำปูปลาร้าไข่เจียวข้าวเหนียวหุงค่ะลืมมาเขาไว้อยากกินข้าวเหนียวก็เลยหุงเอาเอาพอได้แก้ขัดเนาะเดี๋ยวสิใส่น้ำไหลไปจักหน่อยมื้อนี้ ก็โอเคอยู่ นี่ค่ะ แนวแสบก็คือตำปูปลาร้านี่ละ ได้ซ้ำนี่ละค่ะผักกับซ้ำนี่แดดออกออกแกงซี่กินแต่บะฮุงสู่แดดคือสิแสบอยู่พี่น้อง มาบ่เว้าหลายยายห่างลงมือลงไม้ก็เลยจ้ะ มาเด้อจ้ะบัดนี้ เอาน้ำมัน ปั่นข้าวก่อน เพื่อจะกินข้าวเหนียว กับตำบักหุ่งแซ่บๆว่าซั่น อืม บักหุ่งกรอบพี่น้อง ถือความ อืมไม่แห้ง ช่วง ไม่ใช่สูบยา เพิ่นบ่ทันได้กินเพิ่นบ่ทันได้หิว อืม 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 ดูดน้ำปูพี่น้องฮะ จะได้จะเข่าว่าได้หนึ่ง มาหุงเอามันอยาก เหลวแน่ นี่เสียงหยำบักหุงมา บักหุงไปซื้อน้ำนองขวัญมา พูน อยู่คุบ ไปซื้อมาจากห้างฝรั่ง ถือกว่าห้างไทยเครื่องต่อเครื่อง บักหุ่งไทยเลยค่ะ แขกดำละล่า กรอบครับ มันซื้อบักหุ่งถือบักหุ่งหยาบนี่โอ้ยใจมันบ่แซ่บหลาย รอบกินอยู่บ้านแม่พินมือเลี้ยงส่งแม่พินกลับไทยนะ พ่อบ่หุ่งหยาบ หยาบบ่พ่อ ขม อืม อืมอืม ปูกำลังแสบบ่เข้มหลาย ลังเถื่อซื้อมากก็เข้ม ต้องเบิ่งกระปุกอีกพี่น้อง แซ่บคัก ตำลาวๆบ้านเฮา เผ็ดเข้มสม มันจังสิถือกันครับตำบักหุ่ง เป็นข้าวปลา อยู่เถียงหน้าเนาะ แต่ตำใส่บักขามเปียกแซ่บไปแล้ว แบบตำแบบเครื่องบ่ครบ เผ็ดเผ็ดใส่ปลาแดกหลายๆคลุกผงชูรสลงไป ใส่บักขามเปียก นั่งมือบักเขือเทศกับบ่แม่ ตำมารสมันยังแต่ก็แซ่บหันเนี่ย คันกินอยู่เฮือนก็สิบ่แซ่บปานใด วิดวางคันหิวก็โอเคอยู่ ถึงเครื่องบ่ครบ คันไปตำอยู่ป่าแล้วพี่น้อง มันไหนว่าอีหยังก็แซ่บเบิด อืม ติดมือ คันแดง ไปฮอดป่าได้เหือออกแน่แล้ว กินหยังก็แซ่บ อันนี้ซับเอาเด้อบ่ฮงบ่ได้ใส่เหล็กขูดเด้อ มันว่าใส่เหล็กขูดมันนิ่มโพด ยำบ่เต็มแขว นั่นแท้ไปพ่อปลาแดก มิดมิ้นหนงหนงใส่ตอนเนาะพี่น้องเนาะ แย่งกันซีกบาดนี่แซ่บหลาย ยินเราค้าวให้กัน ไปซ่อนปลาคอน ตำบักหุ่งเผาปลา ปูได้มาสดๆกับ สีโยนลงโยนลงใส่ตำบักหุ่ง กุ้งกันว่าได้ก้อยง่ายแล้ว เจ้ากินก็ตำบักหุ่งเว้ยหวานจ่อยๆพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วก็ขึ้นฮอดบรรยากาศเนาะ มะเขือเทศค่ะ ตำใส่เอาความนัวได้แต่ว่าบ่กินได้ น้อยสิกิน นับเทื่อได้ ดูดอีปูคักๆบาดพี่น้องเอ้ย สมสะใจซ้ำนี่ก็อิ่มได้ไงหน่อย อืมค่ะ ปูว่ามีตัวจักอัน มีแต่ขา มัดกระปุก อืม คืออยากน้ำบ่ ตำบักหุ่งเนี่ยกับ กันประเทศไทยกับตำบ่ต่างกันไปดอก เนาะ ประเทศไทยเฮากะ ตำใส่น้ำปู ตำใส่ปลาแดก ตำไทย แล้วก็ตำประยุกต์ ตำสมัยใหม่ ก็คือตำ ตำกุ้งตำปลาตำทะเลไปซะนะ อืมกรอบครับ ตำมะฮุ่งพม่า แม่น้อยเบิ่งใน YouTube อ๋อ เป็นไปอีกแบบเนาะ ตำอยู่เขมร ก็คล้ายๆไทยแหละแต่ว่ารสชาติก็ จะขึ้นอยู่กับแต่ละน้ำปลาแดกแต่ละร้านเนาะ ตามเบิ่งใน YouTube ว่า เมืองลาวนี่เขาบ่ได้ว่าแล้วเมืองลาวนี่ก็ไทยตำบ่ต่างกัน แต่สิว่าต่างกันแน่ก็ แนวนัวแซ่บ ผงนัว ต่างกันอยู่หม่องผงนัวนี่ล่ะ แล้วก็มีอันนึง ที่ต่างกันก็คือ ตำหลวงพระบางเนาะ ตำแผ่น ตำมะฮุ่งแผ่น ที่ต่างกันนะ บ้านเนี่ย เวียดนามเนี่ย แม่น้อยบ่แน่ใจเลยว่าเขาเจ้ากินบ่ น่าจะกินอยู่ดอก เพราะเขาก็มีบักฮุ่งอยู่เนาะ บ่ทันได้เห็น ไปเบิ่งอันต่างคือคักหมู่นี่ก็คือ สิบสองปันนา ป๊าด ตำบักหุ่ง ใส่ฮอตซอส อืม ใส่ควันน้ำแข็ง เขาเอิ้นตำบักหุ่งเย็นว่าซั่น ว่าสิลองเฮ็ดกินจักเทื่อว่ามันสิเป็นจั่งใด ใส่ฮอตซอสพี่น้อง หน่อยเบิ่งใน YouTube หลายคนไปถ่ายมานะ ถ้าเฮากินแบบว่า กินเอารสชาติพื้นที่อีหลีก็สิแซ่บของเขาอยู่แม่น้อยว่า แต่ถ้าเฮากินเอาแบบ เขาเอิ้นหยังความเคยชินของรสชาติที่เฮาเคยกินน่ะ มันก็สิขัดแย้งในความรู้สึกเนาะพี่น้องว่า ก็สิว่าบ่แซ่บ แบบที่แท้ๆ บ้านแม่น้อย คันเริ่ม หน้าร้อนน่ะ ห้องครัวสิร้อนยามเว็น ก็อันยามนั้นยามบ่ายๆ พอแดดส่อง สมใจอยาก ตำบักหุ่งนี่ไม่ได้มากินกับตำพริกแห้ง ไม่ว่าแล้วก็ผู้มักดอกเนาะ สู้มือตำบักหุ่งเนี่ยว้าย ดังไกลไปทั่วโลกนะจ๊ะ ฝรั่งกับบางคนก็กินปลาแดกเด้ ตำเองพร้อมอีกต่างหาก มีแต่ฝรั่งโตอยู่เฮือนข่อยแล้วบ่ลองหยังพี่น้อง กินผักก็กินยาก กินไก่ก็บ่กินหนัง บ่กินไก่ติดกระดูก บ่มักแทะ ตรงกันข้ามกันกับเมียวัดสุแนว เออเมียหันมักมองกระดูกมักหนัง คันกินหมู บ่กินติดมันบ่กินหมูสามชั้นบ่กินขาหมู พ่อใหญ่ แต่ว่าน้องชายหันกินน้องชายกินน้ำไม่น้อย กินหมูสามชั้น กินขาหมู มื้อใดต้มพะโล้ขาหมูมักหลาย อันนี้ก็ยำบ่ได้ดอกพี่น้องมันแข็งโพด ใส่เอาน้ำมันซื่อๆ แขวสิหัก ดูดเอาความแซ่บมัน ข้าวดองมาแซ่บพอดีไหม บ่เค็มบ่หวาน ค่ะ คนส่งข้อความมา ป้าอยู่บ้านไหมวันนี้ หนูเลิกงานจะไปกินข้าวด้วย อยู่ป้ากินยาสินอนละ รอหน่อยบ่ายสองหนูก็เลิกแล้วไว้ รอจังไหนคะ เข้าที่สตาร์ทแล้ว กำลังจะไปเฝ้าพระอินทร์แล้วควันได้ปะ หนูอยากกินส้มตำ ป้าได้ปะ แม่แม่ เครื่องไงเฮือนปากครบมาสุยางแต่ว่าปากบ่ตำไม่กินเนี่ย มื้อนี้บ่โอเคมื้อนี้อยากนอนว่าซั่น ไม่เอาซั่นว่า ตำเองไม่แซ่บ นอนป้านอนเถอะ สิหากับข้าวกล้องกินแล้วดอก มื้อวานเพิ่นเฮ็ดอัน เมี่ยงปลาซาบะ เพิ่นอยาก วันนั้นมาป้าเฮ็ดให้กินมันแซ่บติล่ะ มันฟาดจนหมด เพิ่นอยากอีก เพิ่นเลิกงานค่ำ เพิ่นเลิกงานสามทุ่ม เพิ่นเลยบ่มาหาป้า เพิ่นก็ไปเฮ็ดกินเอง ส่งลูกมาให้ข่อยอยากหัวหลายพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ล่ะขวัญโอ้โหเหลือเยอะเลยป้า มันแซ่บหลายหรือว่ามันเป็นจังไดคะ หรือมึงอิ่มอีหยังมาก่อนป้าวะ หนูไม่ได้กินอะไรเลยป้า หนูตั้งใจเลิกงานมาตั้งใจกินเมนูเลยเมนูที่ป้าทำนี่แหละ โอ้โห ฟ้ากระเหวขึ้นมา มันแซ่บ มื้อนี้เขาก็กินอันเก่าน่ะ กินปลาเหลือเพิ่นน่ะ ไม่อร่อยได้ป้าแต่ต้องทนกิน ไม่อยากไปกวนป้าเห็นป้าอยากนอนกันป่ะ ตื่นมาแล้วค่อยอ่านนะว่าสันได้ยังบอกเขาอยู่เนี่ย ก็ตื่นไปก็จะไปอ่านข้อความเดี๋ยวหัวขวนนะ ว่าสิเอิ้นหลานมากินหลานก็สิเข้างานเนาะ เลยบ่ได้เอิ้น เพิ่นเฮ็ดงานเบิ่นเนี่ยมื้อนี้ อืมแซ่บอิ่ม สำหรับผู้ที่ โอ้ผู้ที่อยู่สั่นขออภัย กิดเขียวเด้อกิดเขียวแม่นี่หน่อยเอาเบอร์ให้แม่พินแล้วเด้อค่ะเพิ่นโทรหาแล้ว ประสานงานกันเอาเลยเด้อค่ะเพราะว่าแม่หน่อยแม่พินเอาไปโทรแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นโทรแล้วนะคะ น่าจะได้คุยกันแล้วเนาะสำหรับแฟนคลับ กิดเขียว ทำให้แล้วนะคะ ว้าแซ่บพี่น้อง อิ่มครับ สมใจอยาก แต่อ่อนมะฮุ่งมันกรอบ อืม ไปละจ้าด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บอิ่มแล้วแซวหนีจ้า